พระองค์ผู้ทรงสร้างข้าพงหลายทุกคน ขึ้นมาตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงสร้างคริสตจักรของพระองค์ไว้ทุกยุคทุกสมัย โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับคริสตจักรสันต้นปิน ซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ ข้าพงหลายซึ่งเป็นประชากรของพระองค์ ได้มาจากหลายที่หลายแห่ง มาร่วมนมัสการ ในวันนี้เนื่องในโอกาสที่พระองค์ได้ทรงโปรดอวยพระพร ทรงประทานพระวิหารหลังใหม่สำหรับคริสตจักรสันต้นปิน โมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับความรักเมตตาของพระองค์ที่มีต่อประชากรของพระองค์ วันนี้ข้าพงหลายได้ยืนอยู่หน้าพระวิหารหลังใหม่ เหมือนครั้งที่กษัตริย์โซโลมอนและประชากรอิสราเอลได้ยืนอยู่เฉพาะพระวิหารที่มอบถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในเวลานั้น และเวลานี้ข้าพงหลายซึ่งเป็นมวลสมาชิกคริสตจักรสันต้นปินสมาชิกคริสตจักรภาคที่หนึ่งและคริสตจักรต่างๆ หลายที่หลายแห่งได้มาร่วมนมัสการ ในวันนี้ โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวิหารหลังใหม่ที่พระองค์ทรงโปรด ให้คริสตจักรสันต้นปินและพี่น้องมวลสมาชิกได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับมวลสมาชิกและพี่น้องที่มี